เปิดมาอัดเต็มเต็มๆเชอร่าบอร์ดโปร ไม่แตกแถมยังเนียนด้วย เทคโนโลยีไฟเบอร์เทคทำให้ผิวเรียบทาสีขึ้นง่าย ประหยัดสี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหนียวทน เรียบจัดประหยัดสีใหม่เชอร่าบอร์ดโปร
มีครีม
ต้องมีแยม
ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม อืม อร่อยดิวเบอรี่คุกกี้
สบายจังเพื่อน
เกืมกึมพอวันเนี้ยไปละ
เกิมเกิม เกิมเกิม
กลิ่มกลิ่มก็ถึงตาย ดื่มไหมครับ
ซานตาเฟ่คอมโบใหม่เล่นใหญ่กว่าทุกครั้ง สุกกับสเต็กเนื้อนุ่มหลายเมนู จุใจด้วยสปาเกตตี้แฮมครีมซอสเพียง ยี่สิบเก้า บาทเมื่อสั่งซานตาเฟ่คอมโบเสิร์ฟครบจบแบบ
เล่นใหญ่อะ
รับพริกไทยเพิ่มไหมคะ
คอมโบใหม่เล่นใหญ่สุขจุใจที่ซานตาเฟ่
พร้อมสู้ไหม
ผมยิ่งยาว ยิ่งดูบาง ไม่มั่นใจเลย
ผมยาวก็เอาอยู่ซันซิลใหม่ผสานไบโอตินในสูตร Active Infusion ช่วยบำรุงให้ผมที่ยาวและดูหนา มีสุขภาพดีขึ้น ห้า เท่า มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว